เอริก เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจก่อนพาทีมปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ดศึก FA คัพรอบ 5 เอริก เทน ฮาก ผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุความพ่ายแพ้ใน 2 นัดแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ คือบทเรียนที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นหลังเพิ่งประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกคัพมาครองเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปีศาจแดงออกสตาร์ท2นัดแรกในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ด้วยการแพ้ให้กับไบรตัน 1-2 และแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-4 ตามลำดับ แต่พวกเขาก็ค่อยๆ พัฒนาผลงานขึ้นมาจนล่าสุดรั้งอันดับ 3 ของตารางคะแนนแถม เพิ่งคว้าแชมป์ลีกคัพไปครองหลังเอาชนะนิวคาสเซิล 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เทนฮากกล่าวว่า ผมรู้ดีจากประสบการณ์ที่ผ่านมาว่ามันต้องใช้เวลากว่าทุกอย่างจะเข้ารูปเข้ารอยผลการแข่งขันที่ดีไม่ได้เกิดขึ้น ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นแต่ผมไม่ได้ตื่นตระหนกอะไร เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการคุณได้เรียนรู้อะไรมากมาย จากเกมเหล่านั้น เมื่อคุณพ่ายแพ้มันไม่ใช่เรื่องดีหรอกคุณเกลียดความพ่ายแพ้ แต่คุณก็ได้รับบทเรียนที่ดีเช่นกัน สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโปรแกรมเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึก FA คัพรอบ 5 คืนวันพุธนี้เวลา 2:45 น.โดยอองโตนีมาซิยานยังไม่พร้อมลงสนาม และต้องรอเช็คความฟิตของเฟรดกับลุคโคชออก